ป๋าแหงมช่วยชาวบ้าน เจ้าฝนชาวจังหวัดสุรินทร์วัย สี่สิบสอง ปี ควาญช้างจังหวัดพระนครศรีอยุธยาพูดถึงอาวุธประจำกายของควาญช้างครับ จะเห็นอุปกรณ์สองอย่างนี้ที่ติดกายตลอด จะมีอุปกรณ์อาวุธอะไรที่ติดประจำตัวประจำกายตลอดของควาญช้างครับ
ครับ มีตะขอกับมีดครับพี่ มีตะขอกับมีดครับ
อะไรนะ
อันนี้ก็ไว้ป้องกันตัว นี่ก็ไว้ตัดหญ้าตัดอะไรครับ
อ๋อ
ครับ เนี่ย
ขอดูความคมมันหน่อยได้ไหม
ครับ ได้ครับ นี่ครับ
นี่นะครับ โอ้
ของครูกายครับ นี้มีหลายอย่างครับ ประสิทธิภาพมีไว้ตัดกิ่งไม้ให้หญ้าเนี่ย ตัดหญ้า ตัดกิ่งไม้เนี่ยครับ ต้นไม่ว่าจะต้นกล้วยต้นอ้อยต้นก้านมะพร้าวเนี่ยครับ ของครูกายเลยพี่
พอพอเวลาเขาเข้าไปเขาหิวเขาอะไรเราก็จะ
ครับครับ เราก็ต้องตัด
อำนวยความสะดวกให้เขา
ครับผม เวลาต้นกล้วยยาวๆเราก็ตัดเป็นชิ้นเป็นชิ้นนะครับ เป็นชิ้น
รวมทั้งป้องกันตัวเองด้วยหรือเปล่า
ครับผม
แล้วแล้วตัวของง้าวเนี่ยแหละครับ
มี อ๋อ อันนี้ก็ ปู่ย่าตายายครับ สมัยแต่ก่อนเขาให้ <laughs> ไงครับ
ต้องอย่างนี้นะฮะ
ครับผม
ต้องตีเองต้องให้เหมาะมือหรือเปล่า
ครับผม
อุปกรณ์อุปกรณ์ทุกอย่างนี่
แล้วแต่คนชอบอะครับ มีหลายอย่างครับ บางทีใหญ่อันสั้นแบบเป็นรุ่นกลางนี่ครับ มีหลายแบบครับ
อันนี้จะใช้ตอนไหนตะขอนี่
อ๋อตอน ตอนเราเนี่ย ตอนเราขึ้นนะครับ บนหัว นั่งเราก็ถือไปครับ ถือครับ
แหลมคมเหมือนกันนะเขาจะเจ็บมากไหม
ครับ ก็นิดหน่อยอะครับ
เพราะเราก็ไม่ได้ทำให้เขาเจ็บ
ครับ
มากมาย
ไม่ครับแบบ
เพียงแต่สะกิด
ครับ คันๆ สะกิดๆครับพี่
ก็เหมือนจิ๊กจิ๊กจิ๊กอย่างนี้นะฮะ
ครับครับ ครับ ค
ไม่ถึงขั้นว่าจะต้อง
ันๆไม่ ไม่ ไม่ครับ ไม่ถึงขั้นนะครับ
เอ่อให้เขาเลือดตกยางออก
ครับ
โอ้โหอันนี้เป็นอาวุธที่ประจำกันแล้วก็เป็นเครื่องประดับไปด้วยเหรอเนี่ย
ครับ ครับผม ของควาญช้างต้อง
ฮะ
แบบคู่กายเลยครับ
แล้ว แล้วปลอกมันน่ะปลอก
นี่ครับปอก
อ๋อนี่ฮะ
ครับ ปอกเป็นไม้ธรรมดาครับ
ก็ก็ ก็ก็แล้วแต่นะ
ครับ
สบายสบายสบายธรรมดาธรรมดานะฮะ
ครับสบายๆครับ ธรรมดา
นี่นะฮะ
ปอก
หล่อมากเท่มากนะอันแล้วแล้วแล้วถ้าถ้ามีน้องๆหนูๆเด็กๆลูกเต้าขึ้นมาก็ต้องทำอย่างนี้ให้เขาอีกใช่ไหม
ครับ ก็มีอะครับ
ใช่ไหมเป็นอาวุธประจำกายของเขา
ครับ
หรือว่าเอาของเราไปต่อถ้าเราไม่ทำก็
ไม่ใช่ครับ ต้องแบบ ปู่รุ่นหลานรุ่นเหลนนะครับ แบบก็เขาก็ทำใหม่ครับ
ของใครของมันเป็นอาวุธประจำกาย
ครับ ครับ
และเป็นอุปกรณ์ประจำกายดีกว่าอย่าพูดเป็นอาวุธเลย
ครับผมครับ
นะฮะอ้าวขอบคุณมากเห็นไหมได้ความรู้นะครับอันนี้อายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
ผมสี่สิบสองแล้วครับ
สี่สิบสอง
ครับ
แล้วตะของ้าวกับมีดนี่อายุเท่าไหร่
ก็ประมาณ สามสิบกว่าแล้วครับ
โตเป็นเด็กมาสักสิบขวบก็เริ่มอยากจะมีอย่างนี้แล้วนี่ ใช่ไหม
ครับ
อ่าโอเคครับนี่ครับควาญช้างอยู่จังหวัด
สุรินทร์ครับ
สุรินทร์ครับ ตะขอไว้ควบคุมช้าง มีดไว้หาอาหารให้ช้าง เอกลักษณ์ของเอกบุรุษ ควาญช้างแปรนแปรนนะครับเจ้านายปูนปูนอย่าลืมกด subscribe ติดตามเพจ เฟซบุ๊ก ข่าวป๋าแหงมทุกวัน YouTube ป๋าแหงมครับเจ้านาย